พร้อมกันสามครั้งครับ ดังดัง มหาเศรษฐีดังดัง สาธุ นะ
เหรียญรุ่นเหนือดวง หลวงปู่วัน จันทวังโส เป็นการจัดสร้างในวาระครบ 8 รอบของท่าน เพื่อหารายได้ เพื่อสมทบทุนสร้างถาวรวัตถุในวัดโนนไทยเจริญ โดยเหรียญรุ่นเหนือดวง เป็นการปลุกเสกและอธิษฐานจิต 2 วาระใหญ่ ๆ ด้วยกัน และในวาระที่ 2 วันที่ 27 มิถุนายน 2567 ณ ธรรมอุทยาน หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท โดยมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เป็นประธานในการอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล และยังมีหลวงปู่วัน จันทวังโส
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพร
และพระเกจิอาจารย์ มาจากประเทศจีนนั่งอธิษฐานจิตร่วมด้วย ซึ่งนับว่าเป็นมหามงคลอย่างยิ่ง
สุนันโต โหนโต เยเทวา สังฆานสมาคตาตุลาเทพจราเจ้าทั้งหลาย ในอากาศกับทั้งข้าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือปัญญาทัตตลคา ปัญญาวิรุฬหะปัญญาวิรูปะขะปัญญากุเวรุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาเกเทพจราเจ้าทั้งหลาย อัญญาบอง กับทางปัญญายมราชโหรดี นางธรณีนอนแนบนำนนทุกธรรมนางน้อยเมฆลา เอเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเกวตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาจรทารวิสเมยคาคันธพนา คามนโมเนยานโมวิโมตานังนโมวิโมติยาอิมาโสเมตากาตลาโมโลมาสมกาปเยเตชยันโตโพธิยาโมเนสากยานานาทิวาตโนเอวังตวังวิจโย อิชยาสุชยมังคะเลปราชิตปันนาเกสิเสปะวิโภคะเลอภิเสเกสาภโมตานะ กวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
เพื่อฟัง
ท่านชีวราลิปเชจาก ทิเบตนะครับ กำลังติดตามท่านดาไลลามะนะครับ จะ สวดมันตาเพื่อถวายแด่องค์หลวงปู่เพื่อให้มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเราตลอดไปนะครับสาธุ
สาธุ สาธุโตโต
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธี ในวันนั้นหลวงปู่พระมหาศิลาได้กล่าวถึงหลวงปู่วันด้วยความเป็นปราชญ์ของหลวงปู่ ท่านได้เล่าประวัติคร่าวๆของหลวงปู่วันออกมาได้อย่างแม่นยำ
แต่หัวแต่ปูวัน ญาติพี่น้องเพิ่นมีแต่สระอันขึ้นหมด
สระอันเป็นจังไหนเนาะหลวงปู่
นะ
สระอันครับ
อันพ่อใหญ่กับผัน
พ่อใหญ่ผัน
แม่ใหญ่กับจันเป็นขัน
แม่ใหญ่จัน สาธุ
พ่อใหญ่วัน คือมีแต่สระอันแท้สุดอยู่ อายุ อันพ่อก็เจ้าว่า81 ปี 83 ปีก็ตายโอ้มีแต่ผู้อายุยืนด้วย
ครับ โอ้
แปลกไว้
พอเพิ่นยื่นเพิ่นได้ยื่นเนาะปู่เนาะ
แม่ เพิ่นร่วมอายุพ่อแม่เขากัน ได้101 ปี
โอ้ ได้101 ปีสาธุ
ทั้งที่ทั้งสองท่านไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน แต่หลวงปู่มหาศิลาก็สามารถพูดรายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวหลวงปู่วันออกมาได้อย่างแม่นยำ จนหลวงปู่วันที่นั่งอยู่ข้างๆ อมยิ้มออกมาด้วยความสุข จึงนับเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจแก่ลูกศิษย์ลูกหาของทั้งสองท่าน จนมีพระอุปถากหลวงปู่วันไปถามหลวงปู่วันว่า พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่หลวงปู่ ชื่อเหมือนหลวงปู่ศิลาบอกแมนบ่หลวงปู่วันบอกว่าแมนยู